นี่มาแล้วมันคือตัวนี้นะ นี่แล้วก็เปิดแล้วนะครับ อุปกรณ์เสี่ยวมี่กับอุปกรณ์อื่นๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว Alexa หรือว่าจะเป็น Apple สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มากับ gadget เต็มไปหมดเลย ก็หลายคนถามมานะครับผมหรือว่าช่วงนี้มีหลายคนก็สงสัยนะครับ เราจะใช้gadget Mi Home หรือว่าอุปกรณ์ของเสี่ยวมี่เนี่ยกับ smart home แบรนด์อื่นๆ ได้ไหมหรือว่าจะไปใช้คู่กับพวกแอป Smart Life หรือ Apple Home Kit ได้อยู่เหมือนกันนะได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันหน่อยดีกว่า ก็อันนี้เราจะทำแบบว่า automation หรือระบบอัตโนมัติให้ดูกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาพวกอุปกรณ์ที่รองรับ Google หรือว่า Alexa อยู่แล้วเนี่ยเอาไปยัดด้วยกันในแอป Google Home เราจะสร้าง routine อะไรแบบนั้นนะมันก็สามารถทำได้นะ แต่มันจะเป็นการคล้ายๆกับว่าสั่งงานหรือว่าสั่งด้วยเสียงนะครับผมจะไม่ใช่การทำงานแบบอัตโนมัติ อย่างเช่นมีพวกเซนเซอร์หรือว่า door sensor อะไรพวกนี้ตรวจจับแล้วก็ให้อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมันทำงานเนาะอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมขอพาไปดูในแอป Google Home กันหน่อยดีกว่า นี่กดเข้ามานะครับผมแล้วก็ถ้าเราจะตั้ง routine หรือว่าอยากจะให้มีเมนูเยอะๆแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นภาษาไทยมันอาจจะไม่มีใช่ไหมพวก Media Call Home Broadcast แล้วก็ Routine Setting อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับผมให้เราไปเปลี่ยนภาษาของเจ้าตัวมือถือเราก่อนนะครับอ่ะง่ายๆเลยก็แค่ไป Setting แล้วก็เลื่อนไปล่างสุด แล้วก็ Additional Setting อันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ Language and Input นั่นเอง ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ภาษาไทยอ่ะมันจะไม่โชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้ออื่นๆ หรือว่าไม่ได้ใช้เสี่ยวมี่แบบผมก็ประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็มาเข้าที่ Home นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะสร้าง routine หรือว่าทำเป็น automation ใช่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะแบ่งเป็น 2 part นะครับผมมันอาจจะยาวหน่อยแล้วก็การสร้าง automation หรือว่าการสั่งงานระบบอัตโนมัติ Alexa เนี่ยอาจจะต้องทำค่อยๆทีละขั้นตอนนะเพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่
Okay.
มาลองดู Google กันก่อนก็มาที่ routine กันเลยนะครับผมแล้วก็นี่อันนี้จะเป็น routine หรือว่าที่เขา suggest มาให้นะครับ household routine your routine แล้วก็ล่างสุดนะครับผมเลื่อนลงมาจะเป็นคำว่า this device นั่นเองนะครับเนี่ยกดขึ้นมาเขาก็จะให้เลือกนะครับผมว่าจะให้เริ่มต้นจากตัว smart gadget อันไหน ซึ่งมันจะไม่มีพวก door sensor window sensor หรือว่า motion sensor อะไรพวกนี้ใช่ไหมคือแบบมันจะต้องมาใช้คำสั่งเสียงนะครับผมในการ trigger หรือว่าในการให้มันเริ่มอุปกรณ์ต่างๆอ่ะอย่างเช่นจะเป็น Google Nest Mini นะครับผมนี่กด save แล้วก็กดบวก แล้วก็ถัดมานะครับผม how to start ด้านบนคือจะให้มันเริ่มยังไง ก็กด add starter เนี่ยเห็นไหมจะเป็น voice command timer หรือว่า sunrise sunset มันก็คือการใช้คำสั่งด้วยเสียงของเราเนี่ย ก็จะเป็น hey ตืดแล้วก็คำสั่งที่เราอยากจะให้เขาในการเริ่มทำงานนะครับผมแล้วก็อย่างที่ 2 จะเป็นตั้งเวลาทั่วไปเนาะถึงเวลาแล้วก็ให้อุปกรณ์ต่างๆ มันทำงาน แล้วก็อย่างที่ 3 จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง routine หรือว่าสร้างให้พวกอุปกรณ์อัตโนมัติต่างๆเนี่ยมันทำงาน แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้อุปกรณ์Mi Home หรือว่าอุปกรณ์ที่มันไม่ได้รองรับเนี่ยแล้วก็ไปสั่งงานอุปกรณ์อัตโนมัติค่ายอื่นๆทำยังไงเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้ผมอาจจะไม่ได้mute เสียงคำว่า Alexa นะ อาจจะต้องไปเปลี่ยนคำอื่นๆเป็น Echo เนี่ยของผมอ่ะก็จะต้องสั่งงานด้วยคำว่า Echo ก็ไปที่แอป Alexa นั่นเองนะ ปุ๊บ Amazon Alexa อันนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่มีนะครับผมหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมมันใช้ง่ายนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆไปแล้วกัน อันนี้ผมก็เคยทำประมาณนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้เลยก็จะเป็นการสั่งงานด้วย
Okay.
Alexa กับพวก gadget Mi Home นั่นแหละอ่ะทำไมถึงจะต้องมาทำเดี๋ยวขอเข้าแอป Mi Home ให้ดูก่อนนี่ก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์อัตโนมัติแล้วก็จะมี gadget ของเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยสิงคโปร์หรือว่าอะไรโซนเนี่ยที่มันทำงานเร็วๆแบบว่ากดปุ๊บติดปั๊บอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือมันจะไม่มี IR remote หรือว่าไม่มีตัวสั่งงานแอร์นั่นเองนะครับก็คือน่าเสียดายมากๆคือแบบว่ามันครบระบบแล้วก็ครบทุกชิ้นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นสวิตช์ต่างๆเป็น door window sensor อะไรเงี้ยมันขาดไปแค่ชิ้นเดียวจริงๆสมมุติว่าใครจะเริ่มต้นใช่ไหมผมก็จะแนะนำเป็นตัว Aqara Hub ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีของ Xiaomi อยู่นะจะเป็น Mi Gateway นี่ของผมก็มีอยู่ปุ๊บจะเป็นเวอร์ชัน3เลยตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูดีๆนะครับผม add Child device นี่แล้วก็กดบวกไปอีกทีนึงนะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เขารองรับนะอุปกรณ์ Zigbee นั่นเองก็จะรองรับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูของตัว Aqara ซึ่งจะรองรับเยอะกว่านะครับผมอ่ะลองเข้ามาดูจะเป็น AA Aqara Hub นะที่ผมตั้งชื่อไว้กดเข้ามาปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม Child Device นี่กดเข้ามาแล้วก็กดบวกอีกทีนึงอันนี้คือที่ผมมีอยู่แล้วนะแล้วก็กดบวกเนี่ยจะเห็นว่ามันเนี่ยรองรับค่อนข้างเยอะแล้วก็มีแบบว่าครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ต่างๆ Smart Plug หรือว่าตัวที่ Gateway Mi เวอร์ชัน3มีตัวในนี้ก็มีหมดเลยก็ค่อนข้างแนะนำตัวนี้มากกว่านะอ่ะแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบมากๆคือมันมี Night Light ด้วยปึ๊บนี่กดขึ้นมาซึ่งตัวนั้นมันไม่มีเนาะแล้วก็เสียง doorbell หรือว่าเสียง alarm มันค่อนข้างดังมากๆเลยปึ๊บลองกดให้ดูอันนี้ผมเบาเอาไว้นะกลัวมันจะดังเกินไปจะมาเปิดเสียงก็ขวาบนจุด3จุดตรงนี้นะแล้วก็ volume setting เนี่ยของผมไว้ที่1เลยปึ๊บน่าจะร้องแล้วโอเคพร้อม doorbell นี่ดังมากดังมากๆอ่ะกดกลับเข้ามานะครับผมเดี๋ยวขอเบาเสียงกันก่อนโอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาใช้งานกันเลยดีกว่าว่าจะใช้งานอุปกรณ์เสี่ยวมี่กับอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวขอโชว์ก่อนว่าอื่นๆของผมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะกดเข้ามาที่แอป Smart Life ปุ๊บกดเข้ามานะครับนี่เปิดอยู่ตรงนี้เลยเห็นหรือเปล่าเอ่ยโอเคที่เรายกขึ้นมานะก็จะเป็นตัว s sign นะครับผมจะเป็นชื่อยี่ห้อหรือว่าจะเป็นหลอดไฟอัจฉริยะของเรานั่นเองก็มีทำรีวิวตัวนี้อยู่นะอย่าลืมไปดูได้ในchannel เราเลยนี่ก็กดเปิดปิดได้นะครับเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ของทาง
Okay.
Smart Life นะก็คือตรงนี้อันข้างๆหรือว่าที่เปิดอยู่อันนี้จะเป็นไฟของ AqaLight นั่นเองเราไม่ได้เอาไปใส่ในแอป Smart Life นะเดี๋ยวจะใช้เป็นแบบว่าแทนแอร์นะครับผมก็ปิดแล้วก็กดเปิดปุ๊บนี่ก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับจินตนาการว่าอันนี้เป็นรีโมทแอร์แล้วกันเพราะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นเนาะแอร์เราติดอยู่กับผนังบ้านก็คือเราจะสั่งงานด้วยตัว IR Remote นะครับผมเราจะใช้เป็นตัว BroadLink RM Mini 3 ตัวนี้ก็มีรีวิวอยู่แล้วนะมันจะมีตรงนี้
Okay.
BroadLink มีแอป Smart Life แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เชื่อมต่อผ่านแอปเลยไม่มีอะไรเลยก็เราจะใช้เป็นรีโมทตรงนี้เนาะเดี๋ยวปิดไปก่อนปุ๊บแล้วตัว BroadLink นี่เรามาใช้เพราะว่ามันจะเป็นการสั่งงาน IR Remote หรือว่า Infrared นั่นเองมันก็คือการสั่งงานเหมือนกับว่ารีโมทแอร์นั่นเองนะครับที่มันส่งสัญญาณไปบอกแอร์ปิดเปิดเนาะลองสั่งงานให้ดูให้ Turn off bedroom AC
Okay,
นี่
turning off bedroom AC.
Set volume to 100% เพื่อนๆจะได้ยินด้วย Turn on bedroom AC.
Sorry, I don't recognize that device. Please use your device name.
Turn on bedroom AC.
Okay, turning on bedroom AC.
เรียบร้อยตะกี้ที่มันไม่รู้เรื่องเพราะว่าเราพูดภาษาไทยแทรกไปด้วยนะ แล้วมันก็แบบอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้แล้ว คือผมใช้ตัวนี้ในการสั่งงานเปิดปิดแอร์นั่นเองนะครับเนี่ยมันส่งสัญญาณอินฟราเรดไปประมาณ 10 เมตร หรือว่า 8 เมตร แล้วแต่สเปคด้วยนะ โอเค อ่ะ มาลองดูกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราจะสั่งงานทั้งหมดเนี่ยโดยผ่านแอป Alexa แต่ว่าใช้อุปกรณ์ของ Xiaomi นะครับ มาต่อกันที่แอป Amazon Alexa ใช่ไหมมาเริ่มใช้กันเลยดีกว่า ก็คืออย่างแรกหลังจากที่เราเนี่ยโหลดแอปมาแล้วแล้วก็ login sign in โดย Gmail หรือว่า Facebook ต่างๆ แค่กดเชื่อมต่อเท่านั้นเอง
Okay.
แล้วก็มาที่ More นะครับผมด้านล่างขวาตรงนี้เลย แล้วก็มาที่ Skill and Game กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาที่ Discover นะครับผมหรือว่าจะ Search เอาก็ได้ปุ๊บ ขวาบนบวกเนาะแล้วก็พิมพ์Mi แล้วก็กดค้นหาได้เลย ตรงนี้เราจะเจอ 3 อันได้Mi Asia Mi แล้วก็Mi Home นะครับ ก็ใครอยากจะใส่ไป 3 อันก็ได้แบบผมเนี่ยก็ใส่ไป 3 อันเลย เนี่ยของผมมันใช้อยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็น setting กับ disable skill นะครับผม ตอนแรกมันจะมาเป็น enable skill นะเอาผมลองตัวที่ยังไม่ได้ใส่ลงไปบ้างเป็น Mi Light Cloud แล้วกันปึ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น enable to use นะครับผมแค่กดเข้าไปแล้วเขาก็จะให้ sign in เหมือนกับว่า sync กับเจ้าตัว Google Home เลยก็แค่ใส่ ID password ใช่ไหมแล้วเขาก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเองนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกอุปกรณ์ที่เขาเจอนะ ก็คือมันจะมีหลายอุปกรณ์อ่ะที่มันไม่ได้รองรับ Alexa ใช่ไหมแต่มันก็ยังเข้ามานะครับผมก็คือเราสามารถใช้ตรงนั้นได้ด้วยนะอ่ะอย่างเช่นเจ้าตัว Smart Plug ตัว motion sensor ที่ผมลองแล้ว work นะครับผมก็จะมี 2 ตัวนี้สามารถเอาตัวอื่นๆเนี่ยไปสร้างเป็น automation ก็ได้ หลังจากที่เราได้อุปกรณ์ค้นพบ แล้วก็เลือกให้มันไปอยู่ในห้องต่างๆเนี่ยมาที่ตรง device นะครับผมขวาล่างเหมือนเดิม แล้วของเราเนี่ยมันอยู่ตรงที่คำว่า Office ใช่ไหมเราใส่ทุกตัวมาที่ Office นะครับผมก็จะเจอกับพวก motion sensor ต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ AMI นะครับผมจะเป็นตัว Smart Plug ของผมลองกดใช้งานให้ดูง่ายๆก่อนกด on ได้ยินเสียงไหมอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เราเอาตัว Gateway อีกตัวนึง <laughs> ไม่ใช่ของ Xiaomi อ่ะกดเข้าไป นี่แล้วลองกดปิดปุ๊บ มันก็จะดับขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือใช้งานอุปกรณ์เสี่ยวมี่ผ่านเจ้าตัว Alexa นะ แล้วในตัวแอป Mi Home ก็ยังใช้งานได้นะครับ เราไปให้ดูกันหน่อยดีกว่า ก็ตัวนี้เราตั้งชื่ออะไรหรือว่าทำการ sign in ในแอป Mi Home ยังไง หรือว่าชื่อเดียวกันเนี่ยเห็นไหม AMI มันก็จะไปทำการ sync หรือไปทำการแก้ไขชื่อในแอป Alexa ให้อัตโนมัติเลยนะ
Okay.
นี่กดเข้ามาตัวแอป Mi Home ก็ใช้ได้นะ ลองกดเปิดปุ๊บ ก็เปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองกดปิดดูชึบ แล้วแต่ละตัวเนี่ยที่ผมตั้งชื่อเป็น A A A หรือว่า A หลาย ๆ ตัวเนี่ยให้มันอยู่อุปกรณ์มันจะได้อยู่ข้างบนๆนะ มันจะได้ใช้งานง่าย ๆ แล้วก็กลับมานะครับผมที่ Amazon Alexa เดี๋ยวลองสร้าง automation ให้ดูกันหน่อยดีกว่า ก็มาที่ขวาล่างนะครับผมอันนี้ก็คือการจะใช้งานกับอุปกรณ์อันอื่นๆนะ อย่างเช่นตัวไฟตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปิดกัน เราจะใช้แอป Mi Home พร้อมกับตัว Smart Life นั่นเอง มากด More ที่ขวาล่างแล้วใช่ไหมก็มาตรง routine นะครับตรงนี้ แล้วก็ที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยไม่ต้องสนใจนะ อันนี้คือที่ผมได้สร้างขึ้นออกมาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะหน้าว่างเปล่านะครับผมให้กดขวาบนบวก ก็กดไปเลยกดบวกปุ๊บ แล้วก็ด้านบนนะครับผม enter routine name อันนี้จะเป็นชื่อเฉยๆนะ แล้วก็ test 2 อันแล้วการกด next ถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ย มันก็จะใส่ให้auto อยู่แล้วไม่เป็นไร When this happen ก็เหมือนกับว่าอันบนอ่ะ trigger จะให้มันทำงานนะครับ มันจะ say Alexa good morning ก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบ Google ก็ได้ในการพูดเนาะ แต่เนี่ยมันสามารถเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ได้นะครับผมก็เลยกดบวกขึ้นไป แล้วก็กดตรง smart home นะครับผมนี่อันนี้เลยอันที่ 3 แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมหาอุปกรณ์ของเราเนี่ย อุปกรณ์ที่มันสามารถ trigger หรือว่าอุปกรณ์ที่มันสามารถสั่งงานได้นะครับผมก็คือมาเลือกได้เลยจะเป็น motion sensor door window sensor แล้วก็ตัว AAAA 4 ตัวนะครับผม A 4 ตัวก็คือจะเป็นตัว motion sensor ในแอป Mi Home ของเรานั่นเองปึ๊บเลื่อนลงมาสุดเนี่ยจะเป็นตัวขวาล่างสุดตรงนี้นะครับผมเพื่อนเพื่อนไม่เห็นปุ๊บกดเข้ามาดูหน่อย อันนี้สามารถวัด LUX ได้นะลักเดี๋ยวเราลองขยับให้นิดนึงปึ๊บอ่ะมาดูซินี่5โมง22แล้วก็ล่าสุดเลยที่ผมขยับมันเนาะอันนี้ก็มาถึงที่เดิมแล้ว กดเข้าไป อันนี้ไม่จะบอกมานะครับผมว่า not detect เป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีให้ทำอะไรแต่เอาง่ายๆสุดเลยคือ detect มันเจอการเคลื่อนไหวจะให้มันทำอะไรนั่นเองนะครับอ่ะกด next เดี๋ยวถ้าเกิดมันเจอการเคลื่อนไหว เราจะให้หลอดไฟของแอป Smart Life ปิดไปนั่นเองนะครับ แล้วก็กด add action ด้านล่างนะครับผมที่มันมีขีดเนี่ย anytime ตรงกลาง เราก็คือสามารถใส่ได้นะครับ ให้มันเป็นวันไหนเวลาไหนทำงานแต่ของเราเนี่ย anytime เลยคือถ้าเกิดว่ามันเจอ motion ตอนไหนก็ได้ แล้วก็กด add action ให้มันทำการปิดไฟนั่นเอง เหมือนเดิมนะครับผมมาหาตัว smart home ปึ๊บนี่เจอแล้วเลื่อนลงมาเกือบสุดเลยนะ กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็อันบนนะครับผม all device คลิปนี้ผมพยายามจะไปช้าๆเลยนะครับผม all device อันแรกสุดนะครับ อาจจะเร็วไปสำหรับบางคนต้องขออภัยด้วยนะ
Okay.
แล้วก็ตัวนี้อันที่ 4 นะครับผม @WBACCT นะครับ นี่สามารถมาเลือกได้ว่าเป็น power on off brightness ให้ปรับเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ set color temperature หรือว่าเปลี่ยนสีก็ได้ แต่ตัวนี้มันเป็นได้แค่การปรับอุณหภูมินั่นเอง อ่ะ เรากดเป็นปิดแล้วกันง่ายสุดแล้ว แล้วก็กด next แล้วก็กด save เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าตัว Mi Sensor ของผมเนี่ย มันจับ motion ได้ แล้วไฟของตัวนั้นอ่ะมันจะปิดไปนั่นเองนะครับเราขอขยับตรงนี้เลยแล้วกัน
Okay.
โอเค ปิดเรียบร้อยถ้าเกิดว่าอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราใช้กับ BroadLink กันบ้างดีกว่าก็คือตัวนี้มันจะส่งสัญญาณ IR remote มาตรงนี้นะครับ ให้ไฟเปิด อ่ะ ผมลองแบบ manual นี่มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วกดปิดปุ๊บ แต่เราจะใช้ตัวนี้ส่งสัญญาณแล้ว โอเค ก็เหมือนเดิมนะ กดขวาบนบวกปุ๊บ แล้วก็มาที่ตัวที่ 2 นะครับผม when this is happen ถ้าเกิดว่า smart home กดเข้าไป แล้วก็ AAM เหมือนเดิมนะครับ เออ ใช้เป็น motion ของ Xiaomi ตัวนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองให้ดู ก็คือตัวเนี้ยของ Aqara มันจะตอบสนองได้ดีกว่านะ แนะนำของ Aqara แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ของ Xiaomi ก็มีใช้ได้เหมือนกันนี่ AMI motion sensor นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า detect ปุ๊บ แล้วกด next แล้วจะให้มันทำอะไรด้านล่างนะครับ add action กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาล่างสุดนะครับผมเกือบสุด smart home ปุ๊บ กดเข้ามา all device กดเข้าไป แล้วก็ AALED light strip อันนี้กด power นะครับผมอันแรกแล้วก็ on เพราะตอนนี้มัน off อยู่ใช่ไหมแล้วก็กด save ด้านขวาบนปุ๊บ แค่นี้เองเรียบร้อยนะครับ routine create successful เนี่ยเวลามันเพิ่มมาแล้วมันก็จะอยู่หน้าแรกนะเนี่ยที่มันมีเยอะเพิ่มขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดว่าไอตัว Xiaomi Sensor Motion เนี่ย motion sensor มันจับได้ ไฟจะต้องเปิดนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันทำการส่งสัญญาณ IR ไปบอกให้ตัวนี้เปิดไฟนั่นเองปึ๊บนี่มาแล้วมันคือตัวนี้นะ นี่แล้วก็เปิดแล้วนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว motion sensor ของ Xiaomi เลยนะครับ แล้วพวกอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงคำว่า device ตรงนี้นะครับผมด้านขวาล่างเนาะแล้วก็เลื่อนไปสุดเลย แล้วก็ตรง all device ตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถมาเปิดปิดในแอป Alexa แล้วก็ทำงานในนี้ได้เหมือนกันนะ เหมือนกับว่าตอนที่ผมได้เปิดปิด Smart Plug ไปให้ดูอะแล้วก็ลองมาเป็นตัวหลอดไฟกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวมาเปิดปิดให้ดูก่อนอื่นผมต้องหาก่อนมันเยอะมากตัว LED light strip ตรงนี้ก็มีนะ ก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็กด on ปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งก็เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กดอีกทีนึงปุ๊บ off ง่ายแบบนี้เลย นี่เจอละ SIWC แล้วก็ CCT ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลย กด on เปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปิด ก็คือเราสามารถมาใช้เป็นแบบว่าอุปกรณ์เสี่ยวมี่นะครับผมกับตัวอุปกรณ์อื่นๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว Alexa หรือว่าจะเป็น Apple ถ้าเกิดว่ามันรองรับในตัว Alexa นะที่มันเอามาเชื่อมโยงกันเนี่ยพวกพัดลมเสี่ยวมี่นะครับผมอะไรก็ได้เนี่ยพัดลมเสี่ยวมี่แล้วก็มีในนี้นะก็สามารถมาใช้เป็น routine function หรือว่าใช้ automation ก็ได้ และถ้าเกิดว่าใครจะใช้นะแนะนำเลยจะใช้เป็น motion sensor Xiaomi Aqara ได้นะครับผมแต่ว่าพวก Door Sensor ของ Xiaomi หรือ Aqara อย่างเงี้ยผมลองดูแล้วมันไม่ work นะครับนี่ก็กดอยู่ตรง Office ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองให้ดูปึ๊บจะเป็น Aqara นี่มีเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างกดเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นว่า device is unresponsive หรือว่าไม่ตอบสนองนั่นเองนะครับ ก็คือพวกเซ็นเซอร์เปิดปิดประตูเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ให้เราใช้เป็นพวก motion sensor แทนในการสั่งงานอุปกรณ์อันอื่นๆ นอกจากเสี่ยวมี่ที่มันมารองรับในแอป Alexa เนาะก็คือสามารถใช้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาไปช้าๆแล้วก็เปิดอุปกรณ์ 2 อย่างนี้ให้ดูอีกรอบนึงดีกว่า อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรากลับมาบ้านแล้ว motion sensor เนี่ยมันจับได้แล้วก็อยากจะเปิดแอร์แล้วก็เปิดไฟใช่ไหมนี่ อันนี้คิดว่าเป็นแอร์นะ เพราะมันเป็น IR remote เหมือนกัน แล้วอันนั้นก็คิดว่าเป็นไฟนะครับผม ก็มากดด้านขวาล่างนะ กด more แล้วก็กด add device นะครับ ไม่ใช่กด routine โอเค แล้วก็ขวาบนนะครับผมกดบวกเข้าไป แล้วก็ enter routine name ไม่เป็นไร กด when this happen นะครับผม แล้วก็ smart home อันที่ 3 A A A 4 ตัวนี่แหละ ถ้าเกิดว่า motion detect motion จับได้แล้ว หรือจะไม่ให้มันจับได้ก็ได้ not detect เป็นเวลา 30 นาที ก็ให้อุปกรณ์มันปิดก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็ anytime ตลอดเลย แล้วก็ add action นะครับ ล่างสุดกดเข้าไป แล้วก็ smart home นะครับปุ๊บ แล้วก็ all device อ่ะ มาเป็นตัว light strip AA LED strip light นี่ไง กดเป็น power on แล้วกันแค่นี้ แล้วก็กด add action เพิ่มอีกนะครับผม เราจะให้ตัวไฟมันเปิดใช่ไหม แล้วก็ไปล่างสุดนั่นเองปึ๊บ smart home กดเข้าไปชึบแล้วก็ all device เหมือนเดิมนะครับ อันแรกเลื่อนลงมาตัวที่ 4 นะครับ @WBACT นะครับผม แล้วก็กด power on ตรงนี้ แล้วก็กด next แค่นั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะ add air จริงๆ ของผมเลยก็ได้ จะได้แบบว่าอาจจะไม่เห็นภาพแหละ แต่ได้ยินเสียงอยู่
Okay.
อ่ะ add action นะครับผม แล้วก็ smart home ปุ๊บ แล้วก็ all device อันแรกนะครับ นี่เราก็จะเป็น bed air conditioner นั่นเอง กด power นะครับ power on แค่นี้เองนะครับ หรือว่าจะ set temperature ไปด้วยก็ได้ อันนั้นเป็น Fahrenheit นะ เลือกมาเป็น Celsius อ่ะ 21 กันเลยทีเดียว เป็น 25 แล้วกัน แล้วก็กด next แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด save เข้าไป routine create successfully ข้อสังเกตนิดนึงนะครับผมก็คือตัว Alexa เนี่ย เวลาสร้าง routine เนี่ย มันสร้างได้แค่อย่างเดียวนะ เวลา trigger อย่างเดียวในการ trigger หมายความว่าไงก็คือมันไม่สามารถถ้าเกิดว่าเป็นแอป Xiaomi อ่ะก็คือ motion ตัวนี้ หรือตัวนี้หรือ door sensor ก็ได้ อะไรก็ตามที่มันเปิดเจอเราก็จะให้อุปกรณ์ที่เราสร้างเอาไว้ใน list ทำงาน แต่ว่าอันเนี้ยจะต้องมาสร้างทีละตัวนะว่าไอ้ตัวนี้ทำงานไอ้ตัวนี้ทำงานจะให้มันทำอะไร แล้วตัวนี้เปิดเจอจะให้มันทำอะไรไม่สามารถมารวมกันได้นะอ่ะลองดูกันเลยดีกว่า ก็ถ้าเกิดว่าตัวนี้ปึ๊บเจอการเคลื่อนไหว นี่ผมหมุนมาแล้วนะครับ น่าเจอแล้วนี่ ตัวนี้เปิด อันนี้เปิด แล้วก็แอร์ผมเนี่ยเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในการเอาอุปกรณ์ของเสี่ยวมี่เนี่ยไปใช้กับตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแอป Smart Life นะครับที่ผมได้รีวิวไปค่อนข้างหลายตัวเลย เดี๋ยวคลิปหน้าใครที่จะเอาตัวเนี้ยไปใช้งานจริง เดี๋ยวเรามาสอนกันหน่อยดีกว่าว่าตัว BroadLink ในการ add แอร์หรือถ้าเกิดไม่เจอรีโมทแอร์ต้องทำยังไง อย่างเช่นเรา add รีโมทเองในการทำตัวไฟเส้นอันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แล้วก็วิธีการเจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย